อยากจะนำพาประเทศไทยไปสู่อนาคตอันสดใส อยากจะสร้างประเทศไทยที่ดีกว่านี้ให้กับคนไทยทุกคน ขอโอกาสต้องการโอกาสครับจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังเลย สี่ปีที่ผ่านมาพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลได้พิสูจน์ให้พ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วว่าพวกเราเอาจริง ถามพ่อแม่พี่น้องครับสี่ปีที่ผ่านมาพรรคไหนมีผลงานโดดเด่นที่สุดในสภาผู้แทนราษฎรสี่ปีที่ผ่านมาครับ เราทำให้เห็นแล้ว คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับใครถือหนังสือพิมพ์ตัวนี้อยู่นะครับแล้วท่านใช้สแกน คิว อาร์ Code ที่นี่แล้วท่านเปิดไปแต่ละหน้าจะเป็นเทคโนโลยี Augmented Reality นะครับท่านจะเห็นหน้าของ ของคุณพิธาลอยออกมาจากหนังสือพิมพ์เป็นภาพสามมิติเลยนะครับไม่ต้องอ่านหนังสือพิมพ์ครับเราเรียกว่าดูหนังสือพิมพ์นะครับดูหนังสือพิมพ์ได้สแกน คิว อาร์ Code ที่นี่ก็ท่านได้หนังสือพิมพ์ฉบับนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เรานำมาเสนอทุกท่านเพื่อบอกทุกท่านว่าเราพร้อมเผชิญหน้ากับโลกาภิวัตน์เราพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายแห่งศตวรรษที่
ถ่ายใกล้ๆหน่อยได้ค่ะได้ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับทุกท่านครับเอาละครับเดี๋ยวก่อนที่ผมจะพูดจาปราศัยกับทุกท่านครับมาฟังเสียงของผู้สมัครเรากันมาฟังเสียงให้ผู้สมัครของเรานะครับแนะนำตัวสั้นๆถึงประวัติการทำงานถึงความคิดความใฝ่ฝันที่จะมารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวปราจีนบุรีขอเสียงปรบมือให้กับคุณไพฑูรย์ นาคหิรัญครับ
ขอโทษค่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดปราจีนบุรีทุกท่านนะครับสำหรับผมนี้ไพฑูรย์ นาคหิรัญครับเป็นอดีตข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขในตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขครับที่ทำงานมาสามสิบกว่าปีครับ รับราชการอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรีก็ได้ดูแลเครือข่ายรพสตทุกๆตำบลนะครับเก้าสิบสี่แห่งของปราจีนบุรีมาเป็นระยะเวลาสามสิบปีก็ทำงานร่วมกับกระทรวงต่างๆครับเคยทำงานช่วยกับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหลายๆสมัยในด้านของข้อมูลระดับตำบลนะครับพิกัดของทุกๆครัวเรือนที่ปราจีนบุรีนะครับทำงานข้อมูลทำงานทางด้าน หน่วยแพทย์เคลื่อนที่และอีกหลายๆงานครับ ก็ได้ลาออกมาปีที่แล้วครับก็มา รับปากกับทางพรรคก้าวไกลครับที่จะช่วยผลักดัน โครงการต่างๆนโยบายต่างๆที่สามร้อยกว่านโยบายของพรรคก้าวไกลครับให้ บรรลุความสำเร็จก็ขอฝากฝัง ชาวปราจีนบุรีครับ เบอร์สี่ครับเบอร์สี่ขอให้ท่านกาทั้งคนทั้งพรรคครับบัตรสีม่วงเบอร์สี่บัตรสีเขียวเบอร์สามสิบเอ็ดครับเลือกไพฑูรย์เข้าสภา เลือกพิธาเป็นนายกครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับและก็นี่ก็คือเสียงจากคุณหมอของเราคุณหมอไพฑูรย์คนที่ดูแลขับเคลื่อนการบริหารรพสตในจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเอาคนที่มีความรู้ความสามารถอย่างนี้ไปรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ คุณหมอเองก็เป็นข้าราชการบำนาญ มีคนโจมตีใส่ร้ายป้ายสีพวกเราว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าพรรคก้าวไกลจะ ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องครับมีคนพยายามใส่ร้ายป้าย พ่อแม่พี่น้องครับมีคนพยายามใส่ร้ายป้ายสีเรา ว่าว่าพวกเราพรรคก้าวไกลและพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีความพยายามจะตัดงบ บำนาญราชการถ้าจะตัดงบอย่างนี้จริงนะครับข้าราชการอย่างนี้ไม่มาอยู่กับเราหรอกครับ ไม่มีนะครับฝากนิดนึงครับจะตัดงบบำนาญ ไม่มีครับอันนั้นเป็นความตั้งใจใส่ร้ายป้ายสีเราจากคู่แข่งทางการเมืองครับ พ่อแม่พี่น้องครับวันนี้มาอยู่ที่นี่ผมขอใช้เวลานิดเดียวพูดจากับทุกท่านเพราะเข้าใจว่าทุกท่านคงอยากจะจับไม้จับมือถ่ายรูปกันมากกว่าเนาะนะครับ ก็นโยบงนโยบายไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะแล้วไปหาฟังกันที่ดีเบตได้ไปหาฟังกันตาม YouTube ได้ไปดูในเว็บไซต์พรรคได้ไม่ต้องพูดนโยบายกันเยอะแล้วพูดเรื่องนี้ดีกว่าเหลืออีกสามวันเท่านั้นเองพูดเรื่องนี้ดีกว่าครับพ่อแม่พี่น้องพวกเราตั้งใจทำงานมากจริงๆผม พวกเราตั้งใจทำงานมากเพราะพวกเราเชื่อว่าประเทศไทยดีกว่านี้ได้เพราะพวกเราเชื่อว่าประเทศไทยดีกว่านี้ได้และเราเชื่อต่ออีกว่าภารกิจของคนรุ่นเราก็คือการสร้างบ้านสร้างเมืองสร้างสังคมที่ดีให้กับลูกหลานของเราให้กับลูกหลานของเราได้มีโอกาสเกิดและเติบโตมาในสังคมที่ดีมากกว่าคนรุ่นเรา อยากจะสร้างสังคมแบบนี้ให้กับทุกท่านอยากจะนำพาประเทศไทยไปสู่อนาคตอันสดใสอยากจะสร้างประเทศไทยที่ดีกว่านี้ให้กับคนไทยทุกคน ขอโอกาสต้องการโอกาสครับจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังเลย สี่ปีที่ผ่านมาพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลได้พิสูจน์ให้พ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วว่าพวกเราเอาจริง ถามพ่อแม่พี่น้องครับสี่ปีที่ผ่านมาพรรคไหนมีผลงานโดดเด่นที่สุดในสภาผู้แทนราษฎรสี่ปีที่ผ่านมาครับ เราทำให้เห็นแล้วสี่ปีเหมือนกันสนามเดียวกัน ปอนต่อปอนตัวต่อตัว พรรคก้าวไกลทำผลงานในสภาได้โดดเด่นที่สุดครับ และเหตุผลที่เราทำผลงานในสภาได้โดดเด่นที่สุดเพราะเราไม่เกรงใจผู้มีอิทธิพลไม่เกรงใจผู้มีบารมีเพราะพวกเรา ขอบคุณครับเพราะพวกเรากล้าชนต่อสู้กับกลุ่มทุนผูกขาดเพราะพวกเรากล้าชนกับพ่อค้ายาเสพติดเพราะพวกเรากล้าชนกับนักการเมืองที่ทุจริตคอร์รัปชันพวกเรากล้าชนกับ เผด็จการ สี่ปีที่ผ่านมาทำให้เห็นแล้วว่าพวกเราของจริงเอาจริงทำจริง และเหตุผลที่เรากล้าทำอย่างนั้นที่เราไม่เกรงกลัวอำนาจที่อยุติธรรมเป็นเพราะเจ้านายของเรามีคนเดียวเจ้านายของเราก็คือคนที่กากบาทให้เราคนที่ให้อำนาจเราเข้าไปทำงานเจ้านายของเราก็คือคนที่จ้างเราด้วยกากบาทของเขาเจ้านายของเรามีคนเดียวคือประชาชนครับ ไม่มีบ้านใหญ่เป็นเจ้านายไม่มีพ่อค้ายาเสพติดเป็นเจ้านายไม่มีนายทุนผูกขาดเป็นเจ้านายไม่มีนายพงนายพลเป็นเจ้านายเจ้านายของเรามีคนเดียวเยอะพอแล้วประชาชนคือเจ้านายเรารับใช้คนเดียวไม่รับใช้คนอื่นรับใช้ประชาชนครับ วันนี้ต้องการเป็นรัฐบาลไม่ได้มาเพื่อเป็นฝ่ายค้านสี่ปีที่แล้วเป็นฝ่ายค้านไม่มีอำนาจเลยยังทำผลงานให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเห็นได้ขนาดนี้หลายคนที่มาที่นี่เป็นเพราะ ศรัทธาการทำงานในสี่ปีที่ผ่านมาของพวกเราใช่ไหมครับ โอเคเข้าใจอาจจะมีอีกส่วนหนึ่งมาที่นี่เพราะพิธาหน้าตาดีเข้าใจได้ แต่ส่วนใหญ่ที่มาที่นี่มาเพราะเห็นการทำงานของพวกเราสี่ปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับ พ่อแม่พี่น้องลองคิดดูสี่ปีที่ผ่านมาเป็นฝ่ายค้านไม่มีอำนาจยังทำผลงานได้ขนาดนี้ ลองคิดดูครับมีทั้งประสบการณ์แล้วรอบนี้พร้อมกว่าเดิมเข้มแข็งกว่าเดิมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากกว่าเดิมลองดูว่าถ้าเราเป็นรัฐบาลสี่ปีหน้าเราจะทำได้ขนาดไหนท่านลองคิดดูครับดังนั้นพ่อแม่พี่น้องครับอย่าเสียโอกาสโอกาสอยู่ในมือท่านแล้วผมถามพ่อแม่พี่น้องว่า ท่านลองคิดดูครับ ถ้าปราจีนบุรีกาให้พรรคก้าวไกลทั้งสองใบทุกเขตเราชนะถล่มทลายท่านมีอะไรต้องเสียไหมครับ มีอะไรต้องเสียไหมครับ จะไม่ลองเดิมพันกับพวกเราสักครั้งเหรอครับ จะไม่ลองจ้างพวกเราไปทำงานสักครั้งเหรอครับ ใช้การกระบาดของท่านจ้างเราไปทำงานสักครั้งได้ไหมครับ ลองคิดดูครับถ้าเราทำไม่ได้อย่างที่พูด ท่านเสียอะไรไหม ถ้าเราทำไม่ได้อย่างที่พูดท่านมีอะไรต้องเสียครับ อย่างมากปีเจ็ดสิบท่านก็ไปเลือกพรรคอื่น ถูกไหมครับถ้าเราทำไม่ได้อย่างที่พูดอย่างมากปีเจ็ดสิบท่านก็เลือกพรรคอื่นครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำได้ขึ้นมาล่ะท่านคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเราทำอย่างที่พูดได้ขึ้นมาล่ะจะเกิดอะไรขึ้นครับ เดือนเมษายนเดือนเมษายนที่ผ่านมาจะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ว่าเป็นเดือนเมษายนสุดท้ายที่มีการจับใบดำใบแดงครับนี่ครับถ้าเราทำได้ขึ้นมา ถ้าเราทำได้ขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นครับ แต่ละจังหวัดไม่ต้องนั่งไล่เขียนโครงการของงบประมาณขออนุมัติจากกรุงเทพมีการกระจายอำนาจและงบประมาณมาให้แต่ละจังหวัดอย่างเพียงพอในการดูแลตัวเองแต่ละจังหวัดได้เลือกผู้นำจังหวัดของตัวเองได้เลือกผู้ว่าของตัวเองครับอย่างนี้ครับ พ่อแม่พี่น้องครับผมคนกรุงเทพทำไมคนกรุงเทพได้เลือกผู้ว่าจังหวัดเดียวครับ เขาบอกว่าคนต่างจังหวัดยังไม่พร้อมจะเลือกผู้ว่าของตัวเองขอเสียงหน่อยครับคนปราจีนบุรีพร้อมหรือยังจะเลือกผู้ว่าของตัวเองครับพร้อมไหมครับ สิ่งที่เราเสนอไม่ใช่ความสุดโต่งครับมันคือความก้าวหน้ามันคือความก้าวหน้าคนที่บอกว่าเราสุดโต่งก็นี่แหละครับระบบราชการที่ล้าหลังที่ไม่อยากปฏิรูปที่ไม่อยากปรับปรุงตัวกลัวจะเสียอำนาจผู้ว่าไปจากการเลือกตั้งของประชาชนคนที่บอกว่าเราสุดโต่งก็คือนายพลก็คือ ริ้วล้อของนายพลทั้งนั้นเขาไม่อยากให้ยกเลิกเกณฑ์ทหารแบบบังคับเพราะอะไรครับเพราะเดี๋ยวจะไม่มีคนไปซักผ้าตัดหญ้าให้เขาไงครับนี่ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้เชิญชวนกันจริงๆนะครับถ้าเราทำได้อย่างที่พูดท่านได้เลือกผู้ว่าจังหวัดของตัวเองมารับใช้ปราจีนบุรีผู้ว่าจะได้ไม่ต้องไปรับใช้กรุงเทพพ่อแม่พี่น้องครับถ้าเราทำอย่างได้อย่างที่พูดลูกชายของเราไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารแบบบังคับอีกเลยถ้าเราทำได้อย่างที่พูดเราจะมีโอกาสการค้าการขายมากขึ้นเพราะพรรคก้าวไกลจะไปสร้างความเป็นธรรมในระบบเศรษฐกิจไม่ปล่อยให้ทุนใหญ่เอารัดเอาเปรียบไม่ปล่อยให้ทุนใหญ่ผูกขาดไม่ว่าจะเป็นผูกขาดไฟฟ้าทำให้ค่าไฟแพงไม่ว่าจะเป็นผูกขาดการผลิตเหล้าสุราทำให้เกษตรกรเอาพืชผลการเกษตรของตัวเองมาแปรรูปไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นการผูกขาดในธุรกิจอุตสาหกรรมการเกษตรในด้านของปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นการผูกขาดในด้านการโทรคมนาคมเราจะเข้าไปต่อสู้กับกลุ่มทุนขนาดใหญ่ให้ท่าน ทุกท่านมีภาระในหน้าที่การงานมีลูกหลานต้องดูแลมีพ่อแม่ต้องดูแลมีหนี้สินต้องจ่ายรถต้องผ่อนเข้าใจดีท่านไปต่อสู้กับเรื่องต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับท่านมีทางเลือกครับท่านจ้างเขาไปรับใช้ท่านได้ท่านจ้างคุณหมอไพฑูรย์ไปต่อสู้กับทุนผูกขาดแทนท่านไปปฏิรูปกองทัพแทนท่านไปสร้างประชาธิปไตยแทนท่านท่านจ้างเขาไปปฏิรูประบบรัฐราชการแทนท่านได้ จ้างได้ไหมครับจ้างพวกเราด้วยการกระบาดท่านได้ไหมครับ ลองคิดดูจริงๆคิดลึกๆเหลืออีกสามวัน ไม่ลองใช้เราดูหน่อยเหรอไม่ลองจ้างลูกจ้างแบบนี้ดูหน่อยเหรอ เลือกแล้วใช่ไหมครับขอบคุณมากครับ อีกสามวันเท่านั้นเองนะครับขอโอกาสจริงๆถ้าท่านสนับสนุนพวกเราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องขอความสนับสนุนจากทุกท่านขอบคุณมากครับขอบคุณครับจำเป็นอย่างยิ่งต้องขอความสนับสนุนทุกท่านบอกคนในชุมชนให้หน่อยว่าพวกเราปรารถนาดีกับประเทศบอกญาติมิตรบอกพี่น้องให้หน่อยว่าพวกเรา ไม่มีนโยบายตัดบำนาญราชการอันนั้นเป็นข่าวลวงบอกคนในที่ทำงานให้หน่อยว่าวันนี้ประเทศไทยถึงเวลาเอาพลังใหม่ๆเข้าไปเปลี่ยนแปลงขับเคลื่อนสังคม ช่วยเป็นหัวคะแนนธรรมชาติให้หน่อย นี่คือการเมืองที่เราอยากได้ไม่ใช่เหรอครับการเมืองที่ไม่ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงการเมืองที่ไม่ใช้อิทธิพลการเมืองที่ไม่ใช้ ระบบการตั้งหัวคะแนนที่มาจากกำนันผู้ใหญ่บ้านอสม เราต้องการการเมืองแบบใหม่ใช่ไหมครับการเมืองที่เข้าไปไม่ทุจริตคอร์รัปชันใช่ไหมครับเดี๋ยวพรรคก้าวไกลจะทำให้ดูว่าเป็นไปได้จริงในประเทศนี้ที่ทำการเมืองแบบนี้ที่ไม่ทุจริตคอร์รัปชัน
สักครู่นะคะเดี๋ยวไปค่ะ
ที่ไม่ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงที่ไม่ใช้เครือข่ายระบบอุปถัมภ์ที่ไม่ใช้อิทธิพลในการทำงานการเมืองอยากเห็นการเมืองแบบนี้ไหมครับอยากเห็นไหมครับ อยากเห็นโอกาสอยู่ในมือท่านครับลองใช้งานเราสักครั้งจะทำให้ดูว่าการเมืองที่ดีแบบนี้เป็นไปได้จริงในประเทศนี้ไม่ต้องรอชาติหน้าชาตินี้เลยครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ คงจะใช้เวลาปราศัยกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเพียงเท่านี้เหลืออีกสามวันช่วยเราหน่อยช่วยกันส่งพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีช่วยเป็นหัวคะแนนธรรมชาติให้กับพวกเราหน่อยช่วยเราส่งคุณไพฑูรย์เข้าไปขับเคลื่อนรับใช้ปราจีนบุรีและไปเลือกพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังเลยครับสี่ปีหน้าท่านจะรู้สึกคุ้มกว่าเดิมอีกครับ ใครเลือกอนาคตใหม่หกสองยกมือให้ดูหน่อยครับผมถามทุกท่าน คุ้มไหมครับเราทำงานสี่ปีที่ผ่านมาทำงานในท่านท่านรู้สึกว่าคุ้มไหม คุ้ม ท่านที่เลือกพรรคอื่นในเลือกตั้งปีหกสองถามตัวเองลึกๆนะครับพรรคที่ท่านเลือกไปท่านรู้สึกว่าคุ้มไหมกับการกระบาดของท่านสี่ปีผ่านมาแล้วท่านรู้สึกว่าพรรคที่ท่านเลือกทำงานให้ท่านคุ้มหรือเปล่า อย่างน้อยที่สุดคนที่เลือกพรรคอนาคตใหม่ผมเชื่อว่าเห็นการทำงานของเราแล้วรู้สึกว่าคุ้มแน่นอนใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ เลือกก้าวไกลหกหก รับประกันได้ว่าเลือกก้าวไกลหกหก คุ้มกว่าเดิมครับคุ้มกว่าเดิมอีกครับ ดังนั้นใครเลือกอนาคตใหม่หกสองแล้วรู้สึกว่าคุ้มนะครับเลือกก้าวไกลหกหกท่านรู้สึกว่าคุ้มกว่าเดิมอีกถ้าใครไม่ได้เลือกอนาคตใหม่หกสองยังไม่เคยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเลือกไปแล้วไอ้พวกนี้มันทำงานคุ้มจริงๆลองเลือกก้าวไกลหกหกดูนะครับท่านจะได้รู้สึกว่าคะแนนเสียงของท่านที่จ้างพวกเราไปทำงานมันคุ้มเป็นยังไงความรู้สึกนี้มันเป็นยังไงจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเลยครับสิบสี่พฤษภาคมครับกาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวพวกเรานะครับก็คงจะอยู่ร่วมถ่ายรูปกับพี่น้องชาวปราจีนบุรีได้สักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าขบวนของพวกเราต้องไปต่อที่จังหวัดนครนายกครับเดี๋ยวพวกเราก็เชิญต่ออยู่ด้านหลังนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องชาวปราจีนบุรีจริงๆสำหรับนะครับการให้ความสนใจฟังการปราศัยของพรรคก้าวไกลในวันนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจสองข้างทางนะครับขอบคุณทุกการโบกไม้โบกมือตลอดสัปดาห์นี้ที่คาราวานพวกเราได้เริ่มต้นกันมาตั้งแต่วันที่หกจนมาถึงวันนี้ ผมและคุณธนาธรนะครับได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของการเลือกตั้งในรอบนี้ได้เห็นปรากฏการณ์กับการฟังปราศัยของพี่น้องประชาชนที่ให้การต้อนรับพรรคก้าวไกลที่ไม่มีการจัดตั้งที่ไม่มีการบอกกล่าวล่วงหน้านอกจากทุกคนจะได้มาฟังด้วยการที่พวกเราได้ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือผ่านของคณะทำงานจังหวัดพี่น้องครับ อีกสามวัน อีกสามวันเปลี่ยนกำลังใจของพี่น้องในวันนี้เป็นแต้มเป็นคะแนนให้กับคุณหมอไพบูลย์ผู้สมัครหมายเลขสี่เพื่อที่จะไปกับเพื่อนให้สามร้อยนโยบาย
ขออนุญาตถอยออกจากในวงนะคะ
เพื่อที่จะไปเติมขวัญเติมหวังของทุกคนที่หวังกับการเลือกตั้งรอบนี้
ทุกคนจะได้ใกล้ชิดจากคุณธนาธรค่ะ ขออนุญาตถอยออกจากวงนิดนึง
หนึ่งคะแนนของท่านนะครับสิทธิและอำนาจของท่านมอบให้พวกเราเราจะทำให้ดีเราจะทำอย่างตั้งใจอีกสามวันนะครับ เลือกตั้งรอบนี้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าจะแพ้ไม่ต้องกลัวการโกงนะครับรอบนี้เอาความกลัวไว้ข้างหลังเอาความหวังไว้ข้างหน้าเข้าคูหาการก้าวไกลสองใบประเทศไทยไม่เหมือนเดิมขอบคุณและสวัสดีครับ
ระวังรถด้านหลังด้วยนะครับระวังรถด้านหลังด้วยโอเคครับเดี๋ยวแล้วขอบขอบคุณนะครับขอบคุณครับระวังรถด้านหลังด้วยนะครับ ขยับเข้าไปนิดนึงครับขยับเข้าไปนิดนึงนะครับ ระวังรถด้านหลังด้วยนะครับรถด้านหลังด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ระวังรถด้านหลังนิดนึงนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ระวังรถด้านหลังด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เอาขึ้นตรงนี้เลยใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเสียบตรงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ให้ มายัง รอแป๊บนึงก็ได้พี่ขอขอเขาเซ็นชื่อนิดนึง ประชุมใช่ไหม อันใหญ่ตรงไหนอ่ะวันนี้ รับ ตรงละชั่วโมงกว่า ทำไม
แว่นก็ไม่ใส่มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนเสื้อส้ม นั่นน่ะนั่นน่ะใส่แว่นนั่นน่ะคุณลุงน่ะที่เดินน่ะที่เมื่อกี้นะข้างคนเสื้อส้มอ่ะคุณลุงอ่ะเดินไปหน้ารถ
ขอบคุณนะคะฝากเบอร์สี่ไว้ด้วยนะคะ
ใช่ ลำบากกินลูกมา
เยี่ยมเนาะเยี่ยมเนาะเยี่ยมเนาะเยี่ยมมากเลย
ผมไม่ได้อยู่ที่นี่นะ
จะได้เปลี่ยนให้ลูกหลานมัน
ใช่
กลับแล้ว เขากลับแล้วเขาไปที่อื่นต่อ เขามาจากจันทบุรี เขามาจากประจันตคาม บินก็ประมาณแล้ว
วันนี้เขาไปนครนายกแล้วค่ะ
อ๋อ
ขบวนเขาไปถึงนครนายกแล้วก็ไปคุยแล้ว
อ๋อค่ะ เมื่อวานมากับบินมาใส่ ที่ตลาด
ถ่ายรูป
โอน โอนเข้าไปเลย
พรรคเบอร์สามสิบเอ็ดค่ะ ผู้สมัครเบอร์สี่ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ เบอร์สามสิบเอ็ด จำไว้มันจะมีเขียนว่าพรรคก้าวไกลค่ะ
ก้าวไกลก้าวไกล
เบอร์สี่เบอร์สี่เลือกนายไพทูรย์ นาคหิรัญ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ออกมาใช้